สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ พามาชมสิบล้อเข้าใหม่ครับคันนี้ ครับ เป็นเอ่อฮีโน่นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ นะครับผม คันนี้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ เพิ่งจะ ล้างนะครับมันกำลังล้างครับก็ เดี๋ยวพามาชม สภาพถือว่า สวยเลยนะ เอฟ ซี นะ ครับสวยเลยสภาพเขาเนี่ยก็เป็น เอ่อเกียร์ตันนะครับนี่ เกียร์ตันเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับคัสซีก็สไตล์ผมเหมาะอยู่แล้วครับไม่มีบวมอยู่แล้วครับนี่ คัสซีสวยมากครับอันนี้กระบงกระบะสวยนะครับดูรถปีใหม่อยู่นะครับปีสี่เท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้ครับสี่สิบกว่านี่แหละครับ ดูอะกระบงกระบะกระทงดำสวยมากครับ ไม่มีแตกเลย นะครับคัสซีก็ไม่ต้องห่วงครับเลี่ยมๆครับพี่น้อง ยางเต็มครับยางเต็มเป็นข้างหลังเป็นลายบ้างนะครับกระบะสวยมีกล่องอ้อยนะครับ มีกล่องอ้อยให้ครบ เลย นี่ กล่องอ้อยให้ครบนะครับก็ ช่วงล่างพอบกุงบกี้นะครับดูว่ามีรอยเบียดไหมโอ้โทรศัพท์แม่งคือขี้ไรเดี๋ยววะ ฮะ พี่จะได้ว่าโทรศัพท์นี่นี่ครับ ไม่มีรอยเบียดเลยครับ พี่น้อง ไม่มีรอยกินรอยเบียดนะครับก็คือแบบนี้ก็พาวกี้แน่นนะครับลูกลงลูกยางไม่มีแตกนะครับนี่สภาพแจ่มๆเลยนะครับ นี่พอคงพอข้างสวยนะครับ ยางเต็มนะครับช่วงล่างเป็น สองตอนนะครับนี่ช่วงล่างสองตอนดูไงดูงี้ครับพี่น้องเห็นไหม มันจะ เป็นแบบตัวใหม่เลยแบบเมกานะครับนี่เห็นไหม ช่วงล่างสวยกาวเดิมครับไม่เคยลื้อนะตัวนี้นะ จัดซีก็เลี่ยมๆเลยนะครับให้ดู แบบจัดเต็มเลยนะพี่น้องนะ สวยครับคันนี้ เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี นะครับเอ่อปั๊มปั๊มตึกนะครับปั๊มใหญ่เห็นไหม เจ โอ แปด ซี คัสซีเป็น เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ นะครับนี่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ นะครับ บงคงบงโคนซุ้มลงซุ้มล้ออยู่ครบยางหน้าเต็มนะครับ สภาพหล่อๆเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ รถก็ ไม่มีอะไรเก็บเยอะนะสักเท่าไหร่นะครับก็เอ่อ ผมก็เก็บเบื้องต้นไปแล้วนะครับมี ระบบของเหลวครับยังไม่ได้ถ่ายนะครับนี่ใครที่สนใจก็ ลองทักทายสอบถามกันเข้ามานะครับ งานรถเกี่ยวกับท่านเหลียวได้พี่น้องคุณนะ รถเกี่ยวก็ยังไปเกี่ยวข้าวอยู่นะครับนี่ ยังไปเกี่ยวข้าวอยู่นะครับรถก็ขายครับพี่น้องครับนี่ อันนี้มาพร้อมกล่องอ้อยเลยนะครับผมไม่ได้ เอ่อให้เขาถอดลงครับนะครับก็ใครที่ดูคลิปที่แล้วก็ จะรู้เลยครับว่าค่อนข้างที่จะลำบากนะไปเอาคันนี้นะครับ ไอตอนเราซื้อ ตกลงราคาคุยกันบอกให้ฝาท้ายสองชิ้นนะครับ พอจ่ายเงินเสร็จไปยกฝาท้ายขึ้นให้ชิ้นเดียวนะครับนี่ให้ให้ชิ้นเดียว ให้ชิ้นฝาท้ายของกระบะดำมานะครับแต่ว่าผม ไม่เอาครับ เพราะเรามาวิ่งอ้อยอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเอาเป็นฝาท้ายกล่องอ้อยมานะครับต้อง คุยกันยาวเลยครับนี่ ได้กล่องได้อะไรมาแบบนี้เลยนะครับ สภาพดีนะครับกล่องก็เป็นเหล็กหนานะครับนี่ มีเสริมฉากให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้เลยนะครับใครเอาไปก็ ใช้งานได้เลยอ่ะ เอฟ ซี ไม่ต้อง มากังวลว่าต้องทำอะไรมีระบบลากลูกนะครับ นี่ระบบลากลูก สวยๆนะครับ ระบบลากลูกครบๆเลย นี่ ประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคเลยครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเสียงนะทุกคนนะ นี่ครับโอ้รอครับคันนี้ ติดเครื่องมือนะติดบ่นี่ ดูภายในครับภายในก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับคันนี้ ถือว่าสมบูรณ์เลยนี่ดู สวยครับเป็นเกียร์อีตันนะครับเกียร์สายนะผม เป็นเป็นเกียร์สายแล้วนะปกติรุ่นนี้จะเป็นเกียร์คันไอเกียร์ลูกหมากครับแต่นี่เป็นเกียร์สายแล้วครับ ภายในสวยๆเลยอันนี้นะครับ ติดเครื่องกันนะ อือ เบาะชึ่งเลยครับ ดูอะ เสียงอย่างนิ่มอะ เจ โอ แปด ซี นะครับผม เครื่อง เจ โอ แปด ซี โคตรนิ่มอะ เสียงนิ่มมากครับ ไม่มีควันเลยครับ อย่างที่ผมบอกครับรุ่นนี้เป็นยกล่างสองตอนแล้วนะครับดูอ่ะกาวเดิมๆอ่ะเดิมจากศูนย์เลยครับเดิมจากศูนย์ฮีโน่เลยครับดูซองซองแหนบไม่มีรอยเบียดเลยนะครับ สวยมากครับคันนี้ นี่นะครับ กาวเดิมไม่ดูงี้นะครับอันนี้ก็เป็นกาวแบบที่มาจากศูนย์ฮีโน่เลยนะครับนี่ แชสซีก็โอ้ไม่มีที่ติเลยครับ สวยมากครับ ไม่มีรอยเบียดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับนี่อันนี้ด้านขวานะด้านซ้ายดูไปแล้วเนาะ ครับมีระบบลากลูกครบนะครับ ระบบลากลูกครบเลยเดี๋ยวผมไม่ได้เอาลูกมานะครับนี่ก็ ลูกไม่มีทะเบียนนะครับคันนี้ก็เลยไม่ได้เอามานะครับเอาแต่ตัวแม่มาเป็นลำโพง เค ที เค นะครับ เค ที เค ชุดสายลมชุดสายไฟชุดดำมีครบเลยนะครับ มีบาร์มีกล่องอะไรเรียบร้อย ยางเต็มสิบเส้นเลยนะครับคันนี้ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูคันเร่งคันเร่งก็จะไวๆนะครับ ดูอ่ะคันเร่งนี่สุดยอดเลยครับ ว้าควันก็จะดำๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ เสียงนิ่มครับ น่าใช้ครับคันนี้ เป็นได้เป็นรถตัวสเปคตัวใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อีตันนะครับคันนี้ดูด้านล่างครับ สวยเลยทุกคนดูอ่ะ ฉ่ำมากครับเครื่องไม่มีไอเลยครับ ช่วงลมช่วงล่างสวยครับ บะโอ้แจ่มเลยนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวรอดูว่าใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับผม นี่ครับภายในความร้อนใช้ได้นะครับ นี่มีของขลังให้ไว้นำครับพี่น้องมึง พระนะครับ แถมไปด้วยนี่ มีหมดเลยนะครับ เกียร์ก็นิ่มนะครับ นี่ ระบบเบรกลูกครับ ใช้ได้นะครับ สโลว์นะครับมีเกียร์ตั้นไม่พอมีสโลว์กลางอีกนะครับโอ้โหจะเอาแรงไปไหนครับพี่น้อง ครับน่าจะถ้าอะไรไม่หลุดก็ฉุดไม่อยู่แน่นอนครับผม อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ